ที่ที่บ้านผมก็ทำนาปรังเหมือนกัน มันก็ไม่ดกแบบนี้เลยนะแต่ของสุดาฟาร์มนี่ดกมากผ่านไปทุกวันเห็นดกจริงๆเลยดกโอ้โหทำมาเจ็ดแปดปีเราไม่เคยดกแบบนี้เลย
ว่าไร่ละตันไม่อยู่แล้วครับ
สุดาฟาร์มเป็นตัวอย่างเกษตรคนรุ่นใหม่
นี่ดูนะครับสามหนึ่งพันสามร้อยกิโลไม่อยู่หรอกครับขอบคุณสุดาฟาร์มด้วยครับที่มีตัวอย่างให้คนดู
ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พาพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวผมจะ พาพี่น้องชมข้าว พันธุ์อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ พันคอขอเจ็ดสิบเก้านะครับ เพราะว่าผมจะทำการเก็บเกี่ยววันนี้นะครับ พี่น้อง อาสาเหตุที่ผมเก็บเกี่ยว ด้วยมือนะครับ เพราะว่าอยากจะได้พันธุ์ข้าว ที่มาตรฐาน นะครับ แล้วในฤดูกาลต่อไปเนี่ยผมก็จะเกี่ยวด้วยเครื่องนะครับ แต่อันนี้พอดีผมต้องการ ที่จะเอาเมล็ดพันธุ์ ให้ได้ของแท้เลยนะครับ เพราะว่าเราเกี่ยวด้วยเครื่อง นะครับ เมล็ดข้าว พันธุ์อื่นๆมันก็จะเจือปนมากับเครื่องนะครับ กับเครื่องเกี่ยวข้าว อาจจะมีพันธุ์ข้าวเจือปนนะครับ แต่วันนี้ผมจะให้เขาเกี่ยวด้วยมือ นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาชื่นชมข้าว ที่ผมคัดเลือก นะครับ มาดูว่า เขาดก นะครับ แล้วเม็ดเขาสวย แบบไหนพี่น้อง มั่นใจได้นะครับสำหรับพี่น้องที่สั่งจองนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มากนะครับ คนละสิบกิโล คนละยี่สิบกิโล คนละห้าสิบกิโลนะครับ แต่ผมทำนี่ผมทำคัดเลือกแบบของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดู ข้าวก่อนที่ผมเก็บเกี่ยวนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ข้าวที่ผมเก็บข้าวที่ผมจะทำการเกี่ยววันนี้นะครับ ก็สูญเสียไปกับนกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ ก็สุกเต็มที่แล้ว ผมทำในเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ แต่พี่น้องก็ดูได้นะครับ ข้าวดก ข้าวดกสวยมากนะครับ อืม เป็นข้าวอินทรีย์นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นอินทรีย์พี่น้องก็ดูข้างล่างด้วยนะครับ เต็มไปด้วยเศษวัสดุนะครับนี่ คนขับรถผ่านมานี่ต้อง ต้องตะโกนว่า ไม่เคยเห็นข้าวดกอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้จริงๆนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องดูได้นะครับ ข้าวของสุดาฟาร์มนะครับพี่น้องครับ เราทำไว้กินเอง แต่พี่น้องสั่งจองมาเยอะนะครับ ก็เลย แบ่งปันขายให้พี่น้องนะครับ ที่ชอบเกษตรอินทรีย์นะครับพี่น้อง ทำนาไม่ต้องทำเยอะนะครับทำหนึ่งไร่สองไร่ พอดีนะครับ นี่พี่น้องครับดกจริงๆนะครับ เราจะทำการเกี่ยวในวันนี้แหละครับ และเกี่ยวให้เสร็จด้วยนะครับวันนี้ เกี่ยวด้วยมือนะครับ พันธุ์นี้เราทำแค่หนึ่งไร่นะครับใช้วิธีการดำ ส่วนพันธุ์ทางโน้นนะครับกขสี่สิบสามแล้วก็ใช้หน้าหนึ่งนะครับกำลังสวยตามมา แต่วันนี้ผมรีวิวให้พี่น้องได้ดูนะครับ ข้าวพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้า นะครับ อาเบื้องหลังข้าวนี้ที่สวยนะครับเนื่องจากว่าผมใช้วัสดุ นะครับรองพื้น เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ หลายตันนะครับพี่น้อง แต่ข้าวถึงจะสวยขนาดไหนนะครับ ก็คงจะได้ไม่เกิน สองตัน นะครับพี่น้องครับ ทำนาทั้งชีวิต หนึ่งตันสี่ร้อย กิโลนะครับ แต่พี่น้องคอยดูนะครับว่า ข้าวตัวนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่ แต่พี่น้องที่ดูก็คงจะเข้าใจนะครับ นาปรังนะครับปัญหานก ตามมานะครับแต่ว่าบังเอิญ จุดที่ผมทำนาปรังตรงนี้นะครับชาวบ้านเขาก็ทำด้วย แต่ว่าผมทำอยู่ปลายปลายแถว อยู่หลังเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นอาศัยน้ำ จากในคลองเขาส่งมา ก็คงจะไม่ได้ตาม ที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับ ผมถึงใช้วิธีการ นี่นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็เปิดไว้ตลอดนะครับเปิดไฟที่แปลง พันธุ์ทางโน้นนะครับ นี่นะครับมันก็ไหล แต่มันไหลช้าแบบนี้เพราะว่าผม เปิดไปหลายทางนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ ดูได้นะครับข้าวที่ผมจะทำการเกี่ยววันนี้ แล้วผมจะ เอาไปใช้ทำเป็นนาปีอีกนะครับพี่น้องคอยติดตามดูนะครับ หากว่าข้าวนี้เอาใช้ทำนาปีเนี่ยสวยแบบนี้ ดกแบบนี้ ผมมั่นใจเลยว่า ผลผลิตเราเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า มันไม่สูญเสียไปกับนกนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็คลิปนี้นะครับ รีวิวให้พี่น้องดู ข้าวสดๆก่อนที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวเพื่อคัดเลือกพันธุ์ให้ได้มาตรฐานนะครับ เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ